สวัสดีค่ะนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ ก่อนที่จะทำอะไรเราก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสินค้า ขอบคุณทุกสรรพสิ่งนะคะ ขอบคุณ อธิษฐานจิตเอาเลยค่ะ ตื่นเช้ามาเราอยากจะโชคดีแบบไหน เราอยากจะได้แบบไหนนะคะ ขอบคุณที่ทำให้เรามีความสุขส่งของเยอะๆ ขอบคุณระบบ TSW ที่ทำให้เรามีเงินมาลงทุนกับระบบ TSW ขอบคุณกระเป๋าดักทรัพย์ที่ทำให้เรามียอดขายปังๆทำให้เรามีความสุขโชคดีมั่งคั่งร่ำรวย ค้าขายอะไรก็ขายดี หยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทอง เงินทองไหลมาทุกทิศทุกทาง ขอบคุณที่ทำให้เรามีเงินเหลือเฟือเหลือเก็บ มั่งคั่งร่ำรวยยิ่งขึ้นไป สิ่งไหนที่เราต้องการ ขอบคุณที่ทำให้เรามีเพื่อนดีมิตรดีกัลยาณมิตรที่ดี มีแฟนที่ดีที่น่ารัก มีลูกที่น่ารักกับเรา มีญาติดีมิตรดี อะไรก็ได้ที่เราปรารถนา ขอบคุณที่ทำให้เราโชคดี มีเงินเหลือเก็บ หรือว่าค้าขายร่ำรวยอะไรก็ได้เอาคำย่อๆที่เราปรารถนาค่ะนะคะ พูดนะคะ ทุกขณะจิตได้เลยนะคะ หรือ ตื่นเช้ามาเราก็ลงมือทำแล้วอธิษฐานจิตแล้วก็ลงมือทำงานเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเวลาเรามาแบ่งปันเราต้องพูดใช่ไหมเราโปรแกรมจิต เวลาเราจะพูดอะไรพูดออกไปด้วยความรักนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นเชื่อใจไปเลยว่าวาจาเราประกาศสิทธิ์พูดอะไรก็ได้อย่างที่เราพูด คิดอะไรก็ได้อย่างที่เราปรารถนาค่ะนะคะ มันจะเป็นจริงนะคะ การใช้ของมงคลนะคะ ต้องคิดดีพูดดีทำดีค่ะนะคะ ถึงจะเกิดผลลัพธ์นะคะ เกิน 21 วันค่ะนะคะ บอกเลยว่าชีวิตเราจะมั่งคั่งมากขึ้นถาวรตลอดกาลเลยค่ะนะคะ